อ้าวสวัสดีครับผม ช่อง YouTube บ่าว ตจอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็ เห็นมาเบิ่งหมูน้อย11ตัวที่อยู่ในบ้านหลังจากถ่ายได้6-7มื้อครับที่ว่าสิเอาออกแม่นี่ครับ ก็ เอาออกแม่มามื้อวานนี่ครับ มื้อวานนี่แหละครับนี่ เขาก็ยังกินอาหารบ่ทันได้เก่งครับก็อยากก็บ่สูบปานใดครับ คือว่าบ่สูบเพราะว่านี่ครับมันเคยกินนำแม่มัน ก็เลยเอาหำมาล่อให้มันกินครับ เอากล้วยมาให้มันกินพอมันบ่ได้สูบแล้วครับพอมันบ่ได้ลงโตให้มันหัดกินหัวอาหารเป็นครับ หลังจากมันหัดกินนำแม่แหน่แล้วล่ะครับนี่ครับ11ตัวนั่นแหละครับ มันเป็นหมูพอแต่ว่าผมซื้อครับ ผมว่ามันงามผมก็เลยซื้อไว้ครับพี่น้อง ตัวละ 2,000 นี่ครับ ได้31มื้อครับจับออกแม่เลยครับ นี่ครับ ให้กินกล้วยล่อกล้วยครับเพื่อว่าบ่ให้มันผอมมันสูบนะครับ ถ้ามันกินอาหารบ่เป็นมันก็สิสูบครับ นี่ครับตัวละ 2,000 ครับ หัวอาหารผมให้กินยานมผมให้ไฮโกนะครับที่ยานม ผมให้ไฮโกนะครับ หมูน้อย551ครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นว่าถ้าให้กินไฮโก มันสิบ่ขี้บ่ถ่ายถ้าออกแม่มา มันก็ยังอ้วนตึมคือเก่านะครับมันบ่ได้ มันสิ ถ่ายเหลวถ่ายนั่นนะครับ นี่ครับ <coughs> นะครับหมู 2,000 ครับ แต่ว่าหมูนี่เป็นรุ่นพี่ครับจากที่ผมมาถ่ายที่9ตัว พี่น้องก็มาเอาไปเป็นแม่พันธุ์หมดแล้วครับ เหลือหมูอยู่นี่4ตัวครับผู้2แม่2แม่พันธุ์แม่ขาวนี่ก็ทับ มันได้ผ่านรอบแล้วครับเกือบๆแล้วครับ แม่แดงแม่นั่นก็ ที่ลูกมัน นี่ครับเอาลูกออกได้แค่5มื้อเด้อครับได้ทับเลยครับหมูนี่5มื้อได้ทับ อันนี้เป็นแม่สาวครับหมูสาว ถ่ายพี่น้องอันนี้หมูสาวเด้อครับ พ่อเพิ่นเลี้ยงอ้วนครับไซส์ใหญ่นะครับ130กว่าพุ่นนะครับ แม่นี่ที่ลูกเก้าตัวเอาลูกออกได้แค่ บ่ถึงอาทิตย์ครับ 5 มื้อนี่ครับ ได้ทับแล้วครับนี่ทับแล้ว ทับได้ 5 มื้อแล้วครับ แม่นี่ กำลังสิผ่านรอบครับ นะเบิ่งหมูน้อยโอเคครับ นี่ครับ อันนี้หมูแดง เหลือตัวแม่อยู่สองตัวครับ อันนี้ออกนมจากสูบครับ ส่วนสิตั้งหลักได้ก็ นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย มี11ตัวแล้วครับ ออกแม่ได้2 มื้อครับ คอกก็เป็นคอกแบบบ้านๆตีริ้วไม้นะครับสูงประมาณ80เซนครับผม เฮ็ดง่ายๆครับ ได้คือกันครับ มีไม้เศษตีระแนงสิ ก็สิโล่งดีนะครับ ลมโกกโล่งดีครับ ลมโกกโล่งดีช่วงนี้หน้าร้อนแน่ครับพี่น้อง กินหำ เคยกินหำนำแม่ก็หำมาล่อ กินทันได้เก่งครับกินทันได้เก่ง อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับอีกจัก เดือนหนึ่งครับเดี๋ยวผมก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ นี่ครับหลังจากออกแม่แล้วก็สภาพเป็นนี่นะครับออกแม่ได้2 มื้อครับ สภาพมันก็บ่ทันได้สูบนะครับแต่ก็ถือว่ากินเหยื่อเป็นครับ นี่ครับ ถือว่ากินเหยื่อเป็นแล้วครับ เป็นตัวผู้อยู่6ตัวนะครับ6ตัว6หรือ7ตัว1 2 3 4 5 6เป็นตัวผู้6ตัวแม่5นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ กล้วยมาล่อเพราะมันบ่สุกครับผม มือใหม่ก็นั่นครับเอาหมูน้อยออกมาเลยครับ ถ้าในเหตุการณ์ที่เพิ่นบ่จับล่อเหยื่อจักอาทิตย์เด้อครับ ให้หัวอาหารเอากล้วยมาล่อครับบ่ให้มันสูบครับบ่ให้มันทรุดแรงครับ กว่าสิตั้งหลักได้ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับค่อยสิตั้งหลักได้ครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปครับผม เรื่องของหมูนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ